ถูกต้องนะครับนะ พวกเจ้าจะได้เห็นไฟนรก อันยะฮีมอย่างแน่นอนนะครับนะ นะครับไฟนรกนี้อัลลอฮฺจะให้เห็นหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคนอีมานคนไม่อีมานนะครับนะทุกคนเห็นหมดอัลลอฮฺให้เห็นหมดเพราะอะไรครับ คนที่อัลลอฮฺคนที่อีมานจะลอยเห็นเนี่ยเพื่อให้สำนึกสำนึก นึกถึงพระกรุณาธิคุณที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงเมตตาให้กับเราที่ให้เรานั้นได้ปลอดพ้นจากอาซาบเหล่านี้นะครับนะนี่คือความเมตตาอัลลอฮฺตะอาลาได้ให้อยากให้มนุษย์เนี่ยได้เห็นถึงความเมตตาอยากให้ผู้ศรัทธาได้เห็นด้วยนะครับนะอ่านี่คือใน อายะอัลกุรอานในความหมายที่เราได้เรียนกันเมื่อวานนะครับนะ อ่าบางก็ดีๆนะครับเมื่อวานรู้สึกว่าไม่เห็นนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับนี่คือความหมายนะครับนะในซูเราะห์โดยรวมก็คือว่า มนุษย์ที่ว่ามัวแต่สะสมมัวแต่สะสมทรัพย์สมบัติมัวแต่พยายามขวนขวายในเรื่องของดุนยาจนกระทั่งว่าลืมเป้าหมายที่แท้จริงที่อัลลอฮฺตะอาลาส่งมนุษย์มาบนหน้าดุนยานี้วะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูนอัลลอฮฺตะอาลาส่งเรามาไม่ได้ส่งมาเพื่ออื่นใดไม่ได้ส่งมาเพื่อทำธุรกิจการค้าขาย ไม่ได้ส่งมาเพื่อที่จะพยายามในเรื่องของดุนยาอย่างเดียวแต่อัลลอฮฺตะอาลามาส่งเรามาเพื่ออะไรครับเพื่อขับไว้เพื่ออิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺตะอาลาเพื่อแสวงหาผลบุญเพื่อแสวงหาความเมตตาของอัลลอฮฺตะอาลานี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ส่งมนุษย์มา แต่มนุษย์เนี่ยมัวแต่หลงกับดุนยาจนกระทั่งว่าไม่มีเวลาที่จะเรียนอัลกุรอานจนกระทั่งว่าไม่มีเวลาที่จะอ่านอัลกุรอาน เนี่ยนะครับอัลลอฮฺตะอาลาเลยลงโองการนี้มา แต่สำหรับคนที่ เขาอยู่บนหน้าดุนยานี้เขาทำดุนยาให้เป็นอาคิเราะห์เขาทำดุนยาเพื่อที่จะคิดมันอาคิเราะห์เขามีทรัพย์สินสมบัติเขามีเงินทองมากมายเขามีเงินทองเพื่อที่จะช่วยเหลืองานศาสนาของอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็แล้วแต่เขาเข้ามาเพื่อสิ่งนี้ เขาทำดุนยาเพื่อสิ่งนี้เพื่อที่จะได้คิดมัดอ่านศาสนาเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือเชื่อเชื่อชูอิสลามของเราให้มันสูงส่งขึ้นมาอันนี้ ไม่เป็น อันนี้จะเป็นผลบุญให้กับเขาอันนี้จะทำให้ทรัพย์สมบัติของเขาที่เขาขวนขวายมาสะอาดปลอดภัย อินชาอัลลอฮฺตะอาลานะครับนะอ่า อ่านะครับนะขอบคุณนะครับกาฟิตารีนะครับอ่าคุณยามีลาบังกอลีดีวะอะลัยกุมุสสลามนะครับ อ่าคุณซักริยาวะอะลัยกุมุสสลามนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องเราต้องตระหนักอยู่เสมอ เราทำดุนยาไม่ไม่ผิดครับ เราพยายามเรื่องดุนยาไม่ผิดครับ นะครับเราทำดุนยาไม่มีความผิดเลยนะครับนะถูกต้อง แต่เราจะต้องอะไรครับอย่าลืม อิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺตะอาลา เราทำดุนยาอย่าคิดว่าเรานี่เก่งโอ้ฉันนี่มีความสามารถอัลลอฮฺตะอาลาให้ฉันเนี่ยเป็นนักธุรกิจฉันเก่งที่ฉันได้มีเงินทองเยอะแยะมากมายเพราะความเก่งของฉัน โอ้ฉันนี่เก่งมันไม่ใช่เลยครับ อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยมีคนที่เก่งกว่าเราแต่ทำไมเขาไม่รวยเหมือนเรา เพราะฉะนั้นนะครับการมีฐานะที่ดีการมีการงานที่ดีมันไม่ได้มาด้วยความสามารถของเรามันมาจากการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ประสงค์ที่จะให้บ่าวคนใดก็ได้ ฉะนั้นนะครับเราจะต้องขอบคุณเยอะๆนะครับนะขอบคุณอัลลอฮฺตะอาลาด้วยนะครับด้วยกับการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺตะอาลาอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺด้วยการเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺตะอาลา นะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับพี่น้องที่เราจะต้องคิดต้องขวนขวาย เพราะมนุษย์เราเนี่ยพี่น้องครับ ไม่มีใครกับสักคนหนึ่งบนหน้าดุนยานี้ที่จะอยู่กันคำฟ้าจะอยู่กันไม่ตายพี่น้องเราต้องกลับไปหาความเมตตาของอัลลอฮฺตะอาลาแต่เมื่อเรากลับไปหาอัลลอฮฺตะอาลาสิ่งที่เราจะต้องนำไปหาอัลลอฮฺตะอาลาคืออะไรครับ คืออามาน อีมาน อีมานและอามานที่เราขวนขวายตอนอยู่บนหน้าดุนยานี้นี่แหละสิ่งที่สำคัญครับผม อ่านะครับอ่านะครับนะอ่าก็วันนี้นะครับอลิฟเล็กอยู่ก้างใต้ตัวฮาอ่านหยุดพอดีเราจะให้ฮาตายได้ปะอลิฟเล็กไหน ไม่